คุณผู้ชมครับเราจะพาไปชมความน่ารักแล้วก็เสียงอันไพเราะของตัวจักจั่นหรือว่าที่หลายคนออกเสียงว่าจักจั่นนั่นแหละ
ครับ
ที่อุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชรห้องข่าวเล่าป่วนครับ
นี่เป็นเสียงที่หลายคนคุ้นเคย แต่จะมีสักกี่คนเล่าที่เคยเห็นเจ้าของเสียงตัวเป็นๆภายหลังมีการประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติ และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทั่วประเทศ เพื่อป้องกันบรรดานักท่องเที่ยวที่อาจจะนำเชื้อโควิด -19 เข้าไปแพร่ระบาดได้ส่งผลด้านบวกให้ธรรมชาติกลับมาฟื้นฟูตัวอีกครั้ง ดังภาพและเสียงที่ท่านได้ชมอยู่นี้ เป็นฝีมือการถ่ายทำของนายอนันต์ปรีดา หัวหน้าชุดจุดสกัดขุนน้ำเย็น อุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชรที่ได้เปิดไฟหลอกล่อให้จักจั่นออกมาโชว์ตัว พร้อมส่งเสียงดังอันไพเราะลองไปฟังสักครั้งครับ จักจั่นเป็นแมลงที่มีตาขนาดใหญ่ มีประสาทการรับรู้ที่ดีมาก อยู่บนปีกที่สำคัญมันมีโปรตีนสูง ชาวบ้านมักนำไปประกอบอาหารหลากหลายเมนู ทั้งต้มผัดแกงทอด หรือตำทำน้ำพริกหลายคนได้ชิมแล้วก็ต้องยกนิ้วให้ พร้อมบอกว่าแซ่บอีหลีเด้อ
ค่ะ อ่า
ต่างประเทศเขาซื้อเรา
เออ
ไปบดทำเป็นโปรตีนเม็ดนะ
เออ
ใช่มีโปรตีนสูงนะพวกแมลงพวกแมงพวกเนี้ย
อ๋อ ใช่
น่ากินนะ
บาง
ใช่
คนกินตัวไม่ได้ไง
เออ
บางคนกินตัวไม่ได้นะฮะต้องกินแบบเม็ดไป
ครับ
นะครับ
ค่ะ